ไม่อยากพูดเลยมัน เป็นปีที่แบบสุดๆน่ะ เชื่อไหมไม่มีเงินเลยนะพี่อะไม่มีเลย พี่กัดฟันคือไม่รู้จะไปยืมใครพี่ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะพี่กู้รายวัน รอบละหมื่น ส่งเขาอะ วันละสองร้อยห้าสิบห้าร้อยอย่างเงี้ยสู้จนแบบไม่รู้จะสู้ยังไงอะจนแบบ เราไม่มีพี่เราไม่มีน้อง คือเราไม่มีญาติอะ มันลำบากเนาะแล้วทีนี้ เราน่ะไม่รู้จักเขาหลอกเงินกู้แต่เห็นคือใบมันจะมาเราก็เลยถาม ตอนแรกเขาให้ไม่เยอะเขาให้แค่ห้าพันแต่เราต้องเอาสองเจ้าสองเจ้านี้คือเจ้าละสองร้อยห้าสิบ เราก็ส่งทุกวันยี่สิบสี่วัน แต่มันก็ไม่ได้เงินหมื่นเต็มนะ หักอีกเออ เราก็หา ทำทั้งงาน ช่วงหน้านาเราก็ไปเกี่ยวข้าวจ้าง ทำหมดทุกอย่าง คือทำยังไงก็ได้ให้ให้มันได้เงิน วันหนึ่งห้าห้าร้อย ยอม ยอมอดน่ะ เคยพาลูกกินข้าวกับ พริกกับเกลือก็เคยนะไม่ใช่ไม่เคยแบบ จนแบบบอกลูกทุกวันอ่ะ อย่าพยายามหาหนี้อย่าพยายามสร้างสินในสิ่งที่มันเกินตัวอย่างเงี้ย อืม แต่ว่ารายวันนี้โหดโหดยอมรับว่าโหดแต่เขาก็ไม่โหดกับทุกคน ถ้าสมมติว่าเราส่งดีส่งเป๊ะเขาตามตามเราอยากให้เราเอาแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันจะเหมือนดินพอกหางหมูอ่ะ คือเราส่งได้ประมาณสิบวันสิบห้าวันใช่ไหมถ้าเราหาเงินไม่ทันละอ่ะตัดสิพี่ ตัดใช่ไหมพอตัดปุ๊บมันหักยอดหักดอกหักอะไรไปหมดมันก็เหลือในยอดเท่าเดิมแต่ว่าเงินมันน้อยกว่าเดิมเราก็ต้องมาคือมันก็จะยื่นไปเรื่อยยื่นไปเรื่อยมันไม่มีวันจบ มันก็ไม่สองนะมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเราเริ่มที่จะเข้าไปอยู่ในตรงจุดนั้นแล้วมันก็เพิ่มจากสองเป็นสาม จากสามเป็นสี่ทีนี้มันไม่ไหว คือเราไม่ไหวแต่เราก็อยากเคลียร์ให้มันจบทุกเจ้า แต่ตอนนั้นอะ รายวันอะเขาก็โอเคอยู่เพราะว่าเขาเห็นเราไง เขาก็พยายามเคลียร์กับเราว่าถ้างั้นพี่ส่งไม่ได้พี่ก็ทยอยส่งหนูผมจะตัดให้ให้มันจบก็คือจากน้อยจากมากก็สองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยก็ให้มันเหลือสักร้อยห้าสิบต่อวันอย่างเงี้ย แต่ว่า บางวันอ่ะมันหาเงินไม่ได้เนาะมันก็อย่างว่าใช่ไหมล่ะ เราก็ ทางไหนจะลูกไหน จะไปโรงเรียนไหนจะแม่ไหนจะย่าอีกอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายมันเยอะก็ อยู่กันไปอย่างนั้นนะคะ ใช่ค่ะ
ใครให้กำลังใจเรา
ก็มีแต่ยาย ก็มีแต่ยายกับลูกเพราะว่า ถ้าเราไม่สู้ ลูกก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงใช่ไหม ยายก็ จะบอกเอออดทนนะอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไอเนี้ยก็คือไม่ไหวก็พักแต่เรามันพักไม่ได้เพราะค่าใช้จ่ายมันทุกวันมีทั้งค่ารายวันใช่ไหมล่ะเออที่เราต้องเก็บทุกวันอย่างเงี้ย เราก็ต้องทนแต่มันก็ต้องกัดฟันสู้เอาหมดทุกอย่างล้างถ้วยล้างจานถูบ้านกวาดบ้านงานบ้านเอาหมด
ใครจ้างเอาหมด
ใช่ เกี่ยวข้าวดำนาเอาหมดยกเว้นงานก่อสร้างที่เราทำไม่ได้อืม
ขอให้ได้ค่าจ้างมา
ใช่ ใช่ค่ะ
เคยคิดสั้นบ้างไหม
เคย ก็ผูกแล้วแหละกำลังผูก ลูกก็มองอยู่ในหน้าต่างเนาะก็บอกเรียกแม่แม่ยายก็มา บอกจะทำอะไรน่ะคือเราก็ห้อยไปแล้วไงแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันไปได้ไง พอลงมาน้ำตาแกก็ร่วงลูกก็ร้องไห้ยายก็ร้องไห้บอกทำทำไมลูกเออ
เหตุการณ์วันนั้น สัญญากับตัวเองแล้วก็ยายแล้วก็ลูกว่ายังไง
จะไม่ทำอีก แต่จะตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามสี่ เดือน ก็หมด หมดหนี้รายวันหมดทุกเจ้า หมดจริงๆหมดทุกเจ้า เข้าตลาดทุกวันใช่ไหม แต่เคยมีคนแถวนี้แหละลูกค้าแถวแบบคนในหมู่บ้านเขาพูดว่าเขาไปศรีสวัสดิ์ คือมันง่ายคำว่าง่ายของเขาคือเขาให้แนะคำแนะนำดีเราก็เลยลองเข้าไป เข้าไปหาน้องเขาดู ว่าถ้าพี่จะเอารถเข้ามันจะได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยเออแนะนำได้ไหมอย่างเงี้ยก็เอามาใส่ค่ะมอไซค์เวฟสองคัน เอามาใช้ในร้านค่าใช้จ่ายในร้าน ที่เราคิดว่าเราไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ให้มาเท่าไหร่
ให้มาสองหมื่น โควิดรอบแรกเลย ร้านก็ไม่ได้เปิดเขาสั่งปิด เกือบสองเดือน แล้วทีนี้พี่ก็มีค่าใช้จ่ายคือต้องมีค่าเช่าบ้านแต่ว่า เจ้าของบ้านเขาหยุดให้แค่เดือนเดียวแล้วทีนี้เรามี รายได้แค่ทางเดียว เราไม่มีรายได้ทางอื่นมันก็เลยกลายเป็นแบบเราอยู่เฉยๆอยู่ในห้องเฉยๆไม่ได้ไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นไม่มีเงินเลย เราลำบากบางทีเราไม่ไหวเราสู้ไม่ไหวน้องเขาก็ให้คำปรึกษาได้ เหมือนเราคิดว่า ยังสามเดือนแล้วมันไม่รอดแน่รถเราไม่อยู่กับเราแน่แต่น้องเขาก็แนะนำดีขอให้เราได้ทุกอย่าง รักจริงๆยอมรับ คือมันขอบไม่รู้จะจะขอบคุณยังไง แต่ขอบคุณจากใจคือถ้าไม่มีศรีสวัสดิ์ในวันนี้ ก็คือไม่มีอนาคตของเราในวันนี้เหมือนกัน มันอาจจะเป็นเงินที่ไม่เยอะ แต่มันเป็นเงินที่ทำให้เราลืมตาอ้าปากได้
จับมือกันเถอะนะ ร่วมทางกันไปกับศรีสวัสดิ์ อยากให้เราใกล้กัน จับมือกันไปให้สุดขอบฟ้า